สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชนิดาเสฉเลขที่สามสิบเจ็ดค่ะ นางสาวลิดาพอผิดเลขที่สามสิบแปดค่ะ นางสาววัชรกมลสมองเลขที่สามสิบเก้าค่ะ นางสาวจิรภาน้ำเกิดเลขที่สี่สิบค่ะ
นำใบมีดโกนมาตัดบริเวณรากหอมที่มีสีขาวขุ่นค่ะ นำกรดไฮโดรคลอริกความเข้มข้น สามเปอร์เซ็นต์ มาหยดบริเวณปลายรากหนึ่งหยดค่ะ หลังจากนั้นพักไว้ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ นำสไลด์ผ่านเปลวไฟสี่ครั้งค่ะ หยดน้ำลงบนปลายรากหนึ่งหยด หลังจากนั้นนำกระดาษทิชชู่มาซับค่ะ หยดอะซิโทคามีน สองหยดค่ะ นำปากคีบมากดทับเพื่อให้ซึมสีได้ดีขึ้นค่ะ ปิดด้วยกระจกปิดสไลด์ แล้วก็นำปากคีบมาเขี่ยอีกครั้งค่ะ หลังจากนั้นนำไปส่องกล้องจุลทรรศน์ค่ะ นำเข็มเขี่ยมาเขี่ยเกสรออกจากบริเวณฐานดอกค่ะ นำส่วนที่ไม่ได้ใช้ออกจากแผ่นสไลด์ค่ะ นำเข็มเขี่ยมาเขี่ยเกสรออกค่ะ มีการใช้ปากคีบร่วมด้วยค่ะ นำแท่งแก้วมากดทับค่ะ เพื่อให้ละอองเกสรกระจายออกมาได้ดีขึ้นค่ะ นำอะซิโทคามีนหยดลงไปสองหยดค่ะ นำสไลด์ผ่านเปลวไฟสี่รอบค่ะ หลังจากนั้นมีการนำแผ่นปิดสไลด์มาปิดแล้วนำไปส่องกล้องค่ะ